ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่มีข่าวดีมาบอกกับสายฟรีทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวด่วนที่สุดเลยนะครับที่แบบว่ารีบมารีวิวและรีบมารายงานเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับแล้วก็ แจกโค้ดสุ่ม ไอ ดี ฟรีเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยแจกไปแล้วกว่า ห้าร้อย ไอ ดี ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนอันนี้โค้ดที่จะแจกในวันนี้นำไปเติมได้ทุกคนเลยมาสุ่มหมวก F ครั้งละเก้า point ทุกคนสุ่มทีเดียวสิบครั้งไปเลยนะครับมาดูจะได้ไหมได้มาแล้วนะครับทุกคนได้รหัสมาแล้วนะครับไปเข้าเกมกันเลยเข้าเกมมาแล้วนะครับมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับก็คือโคตรคุ้มเลยของแท้เลยนะครับเนาะแค่เก้าสิบได้หมวก F แท้ใครจะสุ่มตามเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจคนติดตาม สี่หมื่น มี ไอ ดี และให้เช่าด้วยชั่วโมงละสี่สิบบาทลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากรู้นะครับเนาะว่าตู้เหรียญกรอยอตัวใหม่นะครับจะเป็นตู้แบบไหนอะไรไงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากรู้นะครับก็ต้องดูคลิปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับเนาะในส่วนของตู้ Lucky Royale นะครับที่เอาใช้เหรียญฟรีๆนะครับเนาะในการสุ่มนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีแต่ชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อยากรู้นะครับว่ามีชุดใหม่อะไรยังไงนะครับเข้ามานะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรในแบบฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าตีนเพชรก็นะครับก็คือเป็นประมาณห้าร้อยกว่าเพชรเลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับกติกาก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเนาะว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตนะครับเนาะในส่วนของ Lucky ตู้นะครับเนาะตัวใหม่เข้ามานะครับเรียกได้ว่าเป็นตู้สายฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับหลายๆคนก็อยากรู้นะครับแล้วก็ถามพี่มาเยอะมากนะครับเนาะว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะซูในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยจะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าซูในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็ยังอีกหลายวันนะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอาเซิร์ฟนอกนะครับเนาะมารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไปทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเพียงแค่เรามีเหรียญกอรอย่อนะครับเนาะเราก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถสุ่มแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเพียงแค่เรามีเหรียญกอรอย่อนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกโคตรดีเลยนะครับเนาะได้ทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะมีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้เราสุ่มนะครับก็ตามเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเลยนะครับเนาะหนึ่งครั้งอยู่ที่สามร้อยนะครับแล้วก็สิบครั้งอยู่ที่ สามพัน เหรียญกอรอย่อนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้อยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตู้ตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็แต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะไม่เหมือนกันนะครับก็ยกตัวอย่างอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเนาะก็เซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นทางด้านของตัวละครนะครับเนาะแล้วก็มีชุดนะครับเนาะแล้วก็มีตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่านี่เลยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็รอลุ้นอีกทีแล้วกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอาเซิร์ฟนอกนะครับเนาะที่พี่อัปเดตนะครับเนาะไม่ใช่พี่อัปเดตนะครับก็คือทางเกมอัปเดตนะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอามารีวิวให้ดูนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับเนาะที่แบบว่ามีการรีวิวมาครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้เลือกสุ่มเลือกไซส์เลือกช็อปนะครับเนาะก็เพียงแค่เรามีเหรียญกอรอย่อฟรีๆเท่านั้นนะครับเนาะก็สุ่มแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับเนาะพี่สุ่มให้ดูละกันนะครับเดี๋ยวมีคนไม่เชื่อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้มาแล้วนะครับก็ถือว่าได้ชุดมาแล้วประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีให้เราสุ่มแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสุ่มได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากสุ่มก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับเนาะแต่ละชุดนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าชุดแบบนี้นะครับขายในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็คือแพงมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นี่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เลือกสุ่มได้เลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะมีชุด rare กับชุดไม่ rare ของแต่ละเซิร์ฟไปนะครับเนาะแล้วก็ชุดดีกับชุดไม่ดีของแต่ละเซิร์ฟไปนะครับเนาะบางเซิร์ฟก็เท่บางเซิร์ฟก็ไม่เท่นะครับบางเซิร์ฟก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะแต่เซิร์ฟนอกนะครับก็คือดีทุกเซิร์ฟแล้วนะครับเนาะเซิร์ฟไทยก็ไม่เหลือแน่นอนนะครับเนาะก็คือเซิร์ฟไทยนะครับถ้าชุดใหม่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นชุดที่ดีแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นชุดที่เท่แน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดเท่ๆนะครับก็เตรียมตัวละกันนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ชุดเท่ๆนะครับก็จะได้แน่นอนนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับก็มีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่อัปเดตเข้ามาวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่ต้องใช้เพชรประมาณไหนนะครับถึงจะได้นะครับเนาะในส่วนของของฟรีๆแล้วก็ได้ในส่วนของของโหดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเหรียญกอรอยอนะครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเนี่ยครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็คือกลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะมีทางด้านของ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ ตัวใหม่นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโคตรเท่เลยนะครับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็อัปเดตนะครับเนาะได้ถึงเลเวลแปดนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแต่ละเลเวลนะครับเนาะก็มีความแตกต่างและก็เอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับอยากสุ่มก็คือเตรียมเพชรไว้รอเลยนะครับประมาณ พันแปดร้อย เพชรนะครับได้ skin ปืนมานะครับแล้วก็ถ้าเราจะไปอัพ skin ปืนนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าเพชรนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ารวมๆแล้วนะครับประมาณ เก้าพัน นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเก้าพันกว่าๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้ skin ปืนเลเวล max นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าสถานะนะครับเนาะก็คือบวกอัตรายิงสองนะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือโคตรโหดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะก็มีทั้งเจาะเกราะนะครับแล้วก็ลั่นเร็วด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนโหดกว่านี้นะครับเนาะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็ไม่ควรทำมาด้วยนะครับเนาะก็คือแบบว่า เอ พี สี่สิบ นะครับเนาะลั่นเร็วอยู่แล้วนะครับบวกลั่นเร็วไปนะครับเนาะแล้วก็บวกเจาะเกราะนะครับถ้าเราใส่ฮายาโตะไปเพิ่มนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไม่เหลือแน่นอนนะครับเนาะสายฟรีแทบอยู่ยากเลยนะครับถ้ามาดวลนะครับเนาะกับสายเติมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แต่ละเลเวลนะครับก็คือแบบว่าจะสวยมากเลยนะครับก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเลเวลสามนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของเลเวลสามนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเลเวลนะครับหรือว่าอยากรู้นะครับแต่ละเลเวลนะครับก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับอยากดูพี่รีวิวนะครับก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละเลเวลนะครับเนาะจะมีความเท่แล้วก็มีเอกลักษณ์ยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบตัวเต็มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คืออันนี้ที่พี่รีวิวอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเลเวลสามนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ด้านท้ายนะครับเนาะก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเลเวลนะครับก็จะเพิ่มมาประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเลเวลนะครับเนาะที่แบบว่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับเนาะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเลเวลถัดไปนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับแต่ละเลเวลนะครับเนาะก็คือเราจะได้ใช้เพชรนะครับก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับก็คือแบบว่าได้ใช้เพชรเยอะเหมือนกันนะครับเนาะรวมทั้งหมดก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่า เก้าพันห้าร้อย ก็น่าจะได้นะครับเนาะแล้วก็เลเวลที่สี่เลเวลที่ห้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เลเวลที่หกนะครับเนาะก็ได้ในส่วนของเอฟเฟกต์แล้วก็เลเวลที่เจ็ดได้ส่วนของท่าทางมานะครับเนาะแล้วก็เลเวลที่แปดนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดที่เลเวลเลเวลที่แปดนะครับเนาะก็คือสำหรับเลเวลที่แปดนะครับจะได้ในส่วนของเวลาเราสังหารตัวสุดท้ายได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะขึ้นนะครับเนาะในส่วนของเอฟเฟกต์ส่วนตัวนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะถ้าพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับว่าพี่จะแจกให้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มแล้วกันนะครับในส่วนของ Lucky Royale นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องวันนี้นะครับพี่ก็มารีวิวทั้งเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟนอกนะครับกิจกรรมนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า มีทางด้านของ Lucky Royale ตัวใหม่เข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับกิจกรรมครบรอบหกปีนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็รีบเล่นหน่อยละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับก็ใกล้เข้ามาใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็ขอมาได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่างที่บอกเลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย